ก็สวัสดีกันด้วยนะคะ ก็มาพบกับออนในช่องออม zazaTv นะคะ เย้ วันนี้เราก็จะมาสอนวาดนะคะ แต่ในคลิปเก่าอ่ะ อันเนี้ย ทุกคน เขาไม่ได้คอมเมนต์หรอก เรารู้ ออมรู้นะคะว่าคุณอ่ะ อยากได้แอปนี้ แต่คุณไม่รู้ว่าชื่ออะไร ในช่องอื่นๆเขาไม่ได้บอกด้วยค่ะ ตอนนั้นก็เป็นหนึ่งใน คนที่หา แอปวาดรูปที่มันดีๆนะคะ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่คนหนึ่งนะคะ ซึ่ง พี่อะไรนี่แหละค่ะ ต้องขอบคุณมากค่ะ พี่เขาบอก ที่พี่เขาคอมเมนต์ให้น้องคนนั้นแล้ว รู้เลยค่ะ ก็ นี่ค่ะ ไปพิมพ์ว่า อันนี้นะคะ ก็จะอันแรกเลยค่ะ อันนี้ค่ะ ก็ไม่ต้องเสียเวลามากค่ะ ก็วาดรูปกันเลย แต่เราต้องวาดรูปร่างก่อนนะคะ ซึ่ง สิ่งที่เราจะวาดในวันนี้นะคะ จะวาดคนธรรมดานะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ขออภัยนะคะ อ๋อ ลืมไปตรงนี้นะคะ คือ อย่าเพิ่งวาดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวจะบอกหน้าแรกเลยค่ะ นี่พอกดขึ้นมามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็กด ถ้าคุณไม่มีรูปมันจะเป็นรูปกว้าง แล้วมันจะมีข้างล่างให้บวก คุณกดไปที่บวกกันเลยค่ะ และเลือกอันนี้นะคะ แล้วทีนี้ คุณ เลือกขนาดของอันนี้นะคะ เมื่อกี้ขออภัยค่ะ โอเคค่ะ ก็กดอันนี้นะคะ ถ้าใครกลัวว่าจะ วาดวงกลมของหัวไม่สวย แนะนำใช้อันนี้ค่ะ อ๋อ ลืมเปลี่ยนเป็นอันนี้นะคะ ขออภัยค่ะ อย่างนี้นะคะ อุ้ย ก็ลบอันนี้ด้วยการลบ ไม้บรรทัด วงกลมนะคะ ทีนี้เราก็ตัดขีด อุ้ย ตัดขีดเลยค่ะ ทีนี้ตรงนี้ เราก็จะวาดเป็นแบบนี้ เราชอบวาดเป็นพวกกระโปรง ปิดตัวครึ่งนะคะ เอาง่ายค่ะ ไม่มีขานะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ถ้าทุกคนถามว่าทำไมชอบวาดเป็นยันเดเรจังนะคะ คือชอบยันเดเรจังมากค่ะ ก็เลยวาดยันเดเรนะคะ แต่จะวาดคนธรรมดาค่ะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะอันนี้กันได้ สามารถที่ จะทำแบบนี้ได้นะคะ ก็ กดไปที่ตรงนี้นะคะ กดไปเลย แล้วกดไปที่ตรงบวก เพิ่ม layer นะคะ แล้วไปตรงอันนี้สองนะคะ ถ้าเราปิดตรงนี้ อันนี้เราก็จะหาย อย่าเพิ่งปิดนะคะ แล้วอย่าเพิ่งวาด ให้ไปเปลี่ยนปากกาที่เราใช้ก่อน ซึ่งปากกาที่เราจะใช้ ในวันนี้คือปากกานี้นะคะ แล้วเปลี่ยนสีด้วย พอดีพี่ลืมเปลี่ยนนะคะ โอเคค่ะ ก็จะวาดรูปทรงนะคะ อุ้ย ไม่เอา ไม่ เดี๋ยวขอไปตัดคลิปนะคะ โอเคค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ <coughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอลบเปลี่ยนใหม่แป๊บนึงค่ะ อุ้ย ไม่ค่ะ หัวเราจะยาวนิดนึงนะคะ อุ้ย อีกแล้ว ถ้าคุณกลัวว่ามันอันนี้จะหมดนะคะ ให้ใช้อันนี้ค่ะ มันอาจจะไม่ลบสะอาดนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ทีนี้ ชอบวาดแบบนี้ค่ะ ตาจะอยู่สำนี้ เราจะวาดคนที่แบบตาเรืองแสงนะคะ อันหนึ่ง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะยังวาดไม่ค่อยเก่งค่ะ ขอเริ่มมานะคะ เดี๋ยวนะ ไอ้อะไรอ่ะที่มันผูกคอกับผู้ชายอ่ะอะไรนะ เวลาไปทำงานอ่ะ วาดเป็นอยู่อ่ะ วาดแบบนี้ดีกว่าค่ะ เป็นคนเหมือนชาวอะไรเนี่ยค่ะ ที่เขาใส่ชุดแบบนี้กันค่ะ เหนื่อยใจหรือวันที่มัน กระโปรงบานหน่อยนะคะ ต้องขออภัยนะคะ เราจะวาดเป็นยังไงผู้หญิงผม โอ้ย อิโอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการ อุ้ย และส่วนตานะคะ ใครถามว่าพี่ทำตาเรืองแสงทำยังไงคะ ปักอันดับแรกนะคะ เราก็ต้อง ใช้อันนี้ เดี๋ยวนะคะ ไป ไม่ใช่ฉันหน่อย กลับได้ลืม ใช้อันนี้ดีกว่าค่ะ อุ้ย ว่าใช้เครื่องมือช่วยดีกว่า เอาเล็กๆจิ๋วเลย จิ๋ว แล้วก็ทำการวาดเลย อุ้ย เอา ไอ้ทำลูกตาแบบนี้นะคะ อาจจะยากไปสำหรับคุณ และสำหรับออมด้วยค่ะ ออมก็ทำยากเหมือนกันนะ ทำตาเรืองแสงที่เป็นยังไง อันนี้ก็ทำการเติมสีนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตาแดงนะคะ ปิ้ว ได้แล้ว ทีนี้ให้คุณอะไปเลือกใช้ปากกา แล้วให้ไปกดอันนี้ แล้วให้ไปเลือกไอ้อันนี้ อันที่สองนะคะ ไอ้อะไรอะสีเหลืองข้างหมูนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ทำการวาดเลย มันไม่ค่อยทำตาเรืองแสงหรอก กดพลาดอีกแล้ว ห้ามให้สีมันฉูดฉาดกันนะคะ ต้องให้สีมันออกธรรมชาติค่ะ ซึ่งออฟชอบวาดเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตรงนี้จะ ซึ่งบอกถ้าจะถามว่ามีแรงบันดาลใจมาจากไหนนะคะ นี่เลยค่ะ เอ๊ะ เสียงอะไรอะ ช่างมันก่อนนะคะ นี่ก็คลิปวิดีโอเก่าๆของออมนะคะ เอ๊ะ Oh my god เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะหาไม่เจอ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็ที่สำหรับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย